สิ่งที่ทุกคนไม่อย่าลืมก็คือบทนี้ ห้ามลืมเด็ดขาดนะคะก่อนที่คุณจะขออะไรก็ตามต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้ครูเอามาให้คุณจากการที่ครูฟังธรรมะนะทุกคนนะสดๆร้อนๆเลยนะ ปกติครูสวดอยู่แล้วนะคะทุกคนแต่อันนี้ก่อนที่คุณจะขอหรือร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายคนบอกว่าอย่าขอมันเป็นการขาดแคลนผิดค่ะ อย่าเชื่อ เพราะเราร้องขอเราไม่ได้ขอว่าขอให้คนนี้มันตายขอให้คนนี้มันเจ็บป่วยขอให้คนนี้มันชิบหายขอให้คนนี้มันวอดวายไม่ใช่ทุกคน เวลาเราขอเราก็ต้องขอสิ่งเป็นมงคลเข้าใจไหมใครจะมาบอกว่าการขอพรทุกคนแม้แต่พระก็ตามที่ท่านบอกว่าอย่าขอเลยโยมนู่นนี่นั่นทุกคนขา เราอ่ะไม่ได้หมายถึงท่านสอนผิดนะแต่ท่านน่ะไม่อยากให้เราโลภแต่ความจริงการขอไม่ได้การโลภการขอคืออ่ะขอให้ธุรกิจเราเจริญรุ่งเรืองเราไม่ได้โลภนะทุกคนไม่มีใครไม่อยากให้ธุรกิจตัวเองเจริญรุ่งเรืองขอให้เราเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาทุกคนไม่มีใครที่ไม่อยากขอให้ตัวเองเป็นมหาเศรษฐีเพราะฉะนั้นเราขอแต่สิ่งที่เป็นบุญทั้งนั้นเลยเพราะถ้าธุรกิจเราเจริญรุ่งเรืองนั่นหมายความว่าเราดูแลผู้คนได้อีกมากมายถ้าเรามีเงินเยอะๆเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญเราจะทำบุญได้อีกมากมายเข้าใจใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราขอแต่สิ่งที่เป็นมงคลขอได้ค่ะแต่มีวิธีการขอคุณต้องสวดบทอุทิศส่วนกุศล หลายคนสวดอยู่แล้วแต่ก่อนจะขอพรให้สวดบทนี้ทุกคนนี่คือเรื่องจริงเพราะเราทำทั้งห้าแบบสมบูรณ์แล้วนะคะสวดมนต์นั่งสมาธิทำบุญทำทานแล้วอันสุดท้ายร้องขอนะคะอันร้องขอนะคะให้เราแผ่เมตตาเราแผ่อยู่แล้วเนาะสัพเพสัตตาอย่างเงี้ยค่ะแล้วบทที่เราลืมไม่ได้เลยคืออุทิศส่วนกุศลอิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุกิตาโหตุยาตโยอะไรเงี้ยค่ะมาตาปิตุโลนะคะพูดผิดอิทังเมยาตินังโหตุสุกิตาโหตุยาตโยอ่ะอันแรกให้มารดาอันที่สองให้ญาติอันที่สามเนี่ยค่ะเขาจะบอกเลยให้อ่ะครูบาอาจารย์ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องแบบสวดให้ก่อนอะทุกคนเข้าใจไหมสวดให้ไปก่อนเหมือนเราอะค่ะส่งบุญให้พ่อแม่พี่น้องที่เสียไปแล้วครูบาอาจารย์อะไรแบบนี้ค่ะแล้วเราขอได้เลยทุกคนอย่าลืมนะคะอย่าลืมนะแผ่เมตตาเสร็จอุทิศส่วนกุศลเสร็จปุ๊บให้ร้องขอได้เลยนะคะขอเลยขอด้วยใจบริสุทธิ์ขอให้ธุรกิจที่เราทำอยู่เจริญรุ่งเรืองขอให้เราเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาอย่าขอเล่นขอหัวนะขอแบบนี้เวลาเป็นมหาเศรษฐีแล้วต้องใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาจริงๆช่วยวัดสร้างโบสถ์ช่วยวัดสร้างห้องน้ำช่วยเอ่ออะไรที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาหรือทำหนังสือธรรมะแจกหรือให้ธรรมะเป็นทานหรืออะไรก็ตามเพราะเราจะเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาเข้าใจนะคะไม่ใช่พูดเพื่อขอแล้วพูดไปงั้นๆไม่ได้นะคะหลายคนตอนนี้เป็นทุกข์ คุณขายของไม่ได้ด้วยเศรษฐกิจด้วยอะไรหลายๆอย่างอะค่ะทุกคนแต่ทุกคนก็ไปหวังพึ่งบุญ ไม่ผิดเลยเพราะทุกคนเป็นเหมือนกันหมดเฮ้ยโควิดมาอะไรก็แย่ คนก็ไม่ค่อยจับจ่ายใช้สอยยิ่งตอนนี้ระบาดกันทั่วหน้าคนก็ไม่ห้ามเที่ยวห้ามบินห้ามนู่นนี่นั่นอะไรหลายๆอย่างมันทำให้เราต้องพึ่งบุญทีนี้พอพึ่งบุญปรากฏว่าก็พากันแบบโครมโครมโครมไปทำบุญเร่งบุญคุณจะมาเร่งอะไรตอนนี้ล่ะใช่ไหมล่ะเพราะเราไม่ได้สะสมอ่ะพอเกิดวิกฤตโควิดเกิดวิกฤตตกงานเกิดวิกฤตอะไรคุณก็ไปร้องขอต่อบุญ คุณก็ไปแบบว่าทำบุญแบบเร่งรีบเงินเงินเงินมันทำง่ายทุกคนพอบอกให้สวดมนต์ขี้เกียจนั่งสมาธินั่งไม่ได้ง่วงนอนนู่นนี่นั่นแต่เวลาเอาเงินทำบุญง่ายสุดทุกคนควักแมปโอนปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บโอนอะใครบอกอะไรโอนปั๊บปั๊บปั๊บ ง่ายสุดแต่ความง่ายสุดมันทำให้ทุกข์เพราะอะไรอ้าว แย่แล้วสรุปแล้วเงินไม่พอใช้นะคะทุกข์ ก็ทะเลาะกันกับสามีนะคะเธอเอ่อขอเพิ่มอีกพันหนึ่งจะทำบุญนี้นั้นโดนอีกคือง่ายสุดไง บุญนี้ง่ายสุดทุกคนแต่อานิสงส์แห่งบุญน้อยค่ะ บุญที่ทำง่ายแต่อานิสงส์แห่งบุญเยอะคือสวดมนต์นั่งสมาธิเหมือนทำง่ายแต่ยากแต่อานิสงส์แห่งบุญสูงสุด คุณถือศีลกี่ข้อก็ตามทุกคน ไม่เท่ากับคุณสวดมนต์นั่งสมาธิหรือไม่เท่ากับคุณ ทำสมาธิอะค่ะหรือจิตเกี่ยวกับจิตเกี่ยวกับสมาธิเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้มากกว่านะคะอันนี้ครูฟังพระมานะครูไม่ได้เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยตัวเองนะคะครูก็ฟังธรรมะมาแล้วก็มาบอกต่อนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนค่ะก็มาแบ่งปันว่าอีฉันก็ร้องขอเหมือนกัน